สวัสดีบ้า
เออ
เพิ่งกินครูไม่ใช่ฮอต
อ้าวคุณครูกินครูครูกินครู
อะไร อ๋อ
เอาแล้วคุณครูลงบ่อไปทำไมอะ
ครูต้องบอกทำไมเป็นตัวนะ
อันนี้ไง
มันอยู่นี่
มันอยู่นี่
เอ้ยมันซาดาโกะไม่ใช่เหรอ
นี่เปลี่ยนตัวมาสู้กับไอ้มังกรดำทราย
เออว่ะ
เอาเฮ้ยชิบหายแล้วกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
นี่สีดำนั่นน่ะไอ้ตัวสีดำนั่นน่ะ
จะออกไง เดินเดินเดินมา
โอ้โหมังกรดำตายเจ็ดดู
อ๋อเดิน
ไม่ได้เราเอา
คิดถึงอะ
ก่อนนะ
ถ้าได้โซนิกมา
ไม่ใช่หรอกค้อนมันช้า
เอ้ยพักพวก สบายดีป่ะ
อืม เออเออเฮ้ย ก็ไม่เจ้านี่ก็ไม่เก่งมากหรอกมีไม่กี่ท่าเอง
เอ้ยพักพวก มีไม่กี่ท่าท่านอน
โอ๊ย
เราก็มีไม่กี่ท่าเองนะ ถ้าเรื่องบนเตียงเนี่ยขอให้บอกหลายท่าเลยแหละ
เออ
ใช่แล้วล่ะ
อุ้ยเลือด เลือดกู
ไงวะ
โอ้โหนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ไปแล้วแน่แน่แน่
หายไปซะจงหายไปซะจงรับท่านี้ไปเฮีย เออ
เต็ม
อ้าวเป็นไรกันอ่ะ
โดนเองก็แหละ
รู้ไป แต่โชคดีที่มันโดนมันด้วยฮะ
ปั๊บเอาไปตาย
อ้าวตายเลย
ไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่มีที่นอนอยู่แล้วไม่รู้เหมือนกันว่าจะจับเป็นยังไง เพราะว่าไม่รู้ว่ามันนอนตรงไหน
ย่าวับอู้สีม่วงม่วงปลาม่วงม่วงปลาแห่งเก ชอบ
ตายแห่งเกย์เฮ้ย
ปลาแห่งเก
วันนั้นตัวมันเริ่ม
ปลาแห่งทำไมว่าแต่ปกติคนตกปลาก็ตกมือเดียวอย่างนี้เหรอแล้วไม่มีลอกชักขึ้นมายังไงเนี่ย
เออมันเป็นเบ็ดเล็กๆ <laughs> เรียกว่าไงดีอ่ะไม่ได้ตก
โอ้ปลาสีแดง
ไม่ได้ตกในทะเลไงตกแค่ตรงนี้อ่ะมันเลยไม่ต้อง <laughs> เชือกยาวมาก
อืม
อืม
คล้ายๆกับเราเอาเชือกเล็กเชือกยาวๆเส้นเดียวมาติดกับไม้ไผ่อ่ะ
อืม
อืมแต่ว่าไปยังไงก็ตกปลาได้เนี่ยนะเคยเห็นเด็กใช้ที่ตกปลา ปลอมยังตกได้เลย
อืม
ถ้าเก่งจริง อี ยะโอ้ปลาสีเขียวมันคืออะไรอ่ะปลารสผักฮะส่วนเมื่อกี้สีแดงคือปลารสพริก และสีม่วงอ่ะปลารสเก
เย้ เย้
ปลารสเกเงี้ยเหรอ
มองแล้วจับตูด
ปลาเกนี่พอกินเข้าไปจะรสชาติเหมือนกินเป็น
เออ ก็จะกลายร่างเป็นคุณครูไง เข้ามายืนดูไอ้พวกนี้อ่อนเอ้ย
ถ้าเติม VIP 100 บาทวันหนึ่งก็ได้งั้น <laughs> เกียรเติม
อ่า ของเราแบตเบ็ดตกปลาเราหมดแล้ว
เฮ้ยเย็ดโดของเราติดกันโซละ
ไปละ
อุ้ยมืดแล้วเหรอ
อ่า
ตกกันจนมืดเลยอะ
นั่นเด็ก อืม
แล้วมันมืดเร็วอย่างนี้นะไม่ให้ซุ้มให้เสียง
โอ้ นาฬิกาอยู่มุมซ้าย
โอ
เฮ้ยขอ้งรอบนี้
แม่เจ้าคุณลุนช่อง
ต้องบอกว่าไม่เอา
นมเลืออะไรเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาแบบตัวโหดๆเลย เอา
โซล่ามันดูคุณครูมาดูนี่นี่ นมเลือ
ดู
แป๊บนึงนะ
อะไรเนี่ย
เรากำลัง
นมใหญ่มาก
ไหนใครอะไหนอะคุณกิฟ
คนนี้เนี่ยเสื้อแดงไงกระโปรงแดงเนี่ย
ชื่อคุณกิฟนิด อ๋อ
สาวกระโปรงแดงดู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 นมนมนม
อ๋อ ชุดอีเวนต์
เน็ตไทเน็ตไทลงไปในซอกนมเลย
สีแดง
อ๋อ
นะเนี่ย
ทำไมมันมีสีแดงกับสีขาวคืออะไรวะโซล่าตอนมันให้ทำ
โอ้
ชุดอีเวนต์ที่ชุดอะไรนะชุดอีเวนต์เติม
โอ้ โอ้
cash ไง
โอ้ อุ้ยเสียมารยาทเสียมารยาทเราไปยืนวนๆรอบเขาเหมือนแมงวันตอมขี้ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เฮ้ย เฮ้ยปกติรู้สึกว่าชุดพวกเนี้ยมันจะแข็งแข็งใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้ตอนคุณกิฟให้เราดูอ่ะแล้วตอนเขาเดินอ่ะรู้ไหมฉันเห็นมันเด้งว่ะ
นมเด้งเหรอ โซล่าแม่งหื่นอะจ้องนมอยู่อะ
เออ เธอให้ฉันดูเองนะ
ก็แต่ตอนเมื่อกี้เราไม่ได้ดูไงแล้วเราต้องหลอกล่อให้เขาเดินอีกรอบ เราต้องวนไปวนมาเหมือนแมงวันตอมขี้ เขาจะได้เดินเขาเดินแล้วเราจะได้เห็น
รู้สึกมันใส่ชุดนั้นแล้วมันเพิ่มขนาดหรือเปล่า เพราะรู้สึกชุด
เพิ่มเพิ่มเพิ่มดูนมเราไม่มีเลยอะ
เพราะรู้สึกชุด
ชุดนี้มันใส่ดีเนาะใส่ในเกมในใส่ชุดอะไรแล้วเหมือนทำศัลยกรรมเลย
อืม
เขาไม่เดินนะเราหลอกล่อให้เขาเดินแล้วเขาไม่ยอมเดินนะ
นมสวยขึ้น
อางั้นการใส่ชุดแบบคุณครูนี่คือศัลยกรรมให้
เขาทำท่า
ทำท่าอะไร
แบบอะไรของมึง
อุ้ยนมสวยมากครับดูใกล้ๆเลย
ดูดิ โอ้นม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 ตัวละรับเคสสิ
อ๋อ มองสองคนนี้เดินมั่วรอบตัวก็อยู่เนี่ยโอ้โห
โอ้คนนี้ก็น่ารักกระโปรงกระโปรงคือจริง
คลิปดูนี่นะ
ภาพในเกมนี้แม่งไม่โอเคเลยว่ะ มันไม่โอเคเลยอะทำไมมันไม่ทำให้มันน่ารักหน่อยวะ
ฮะ หมายถึงอะไรอ่ะ
ตัวละครเนี่ย ดูดิแม่งทุกคนแม่งเข้มไปไงอะ
เรียกว่าไงดี เออ ทำใจไง เออ
แม่สาวคนนี้ใส่ โป๊โป๊ก็จริงแต่ทำไมดูนมเธอไม่มีเลย
เดี๋ยวไปไล่ตัวนี้แก้มือแต่คราวก่อนที่ฟ้าผ่าหน่อย
ตัวอะไร เราใช้ค้อน
อะไร ฮะ
เราใช้ค้อน
เออเนอะ
กิ๊บดูนี่กิ๊บดูนี่
<laughs>
ยังทำยังไง
กระทืบไข่เขา
นี่
ถ้างั้นลุยแคแรคเตอร์ก่อนแล้วกัน
เออ เออ
เอ้ย เหยียบมาก
<laughs> อม
โอ้อะไรคุณแม่งโคตรลามกเลยแม่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆกันผมแบบ
คุณครู
อ๋อ อ๋อ
โซล่า
อ๋อ อ๋อ
ทำอะไร
<laughs> โอ้
อะไรวะ
ใหญ่จริงๆ
มารับ quest เดี๋ยวนี้เลยไอ้ห่าลาบ
เกลียดมาก
เอาละโอ้เดี๋ยวรอเราแป๊บหนึ่งได้เดี๋ยวมา
มันเป็นการให้เขารอด้วย
อะไรอย่างงี้
แม่งหน้าแคบไปประจานว่ะ
แถบประจง
เราไม่รู้เราถ่ายไปแล้ว
อ้าว
โอ้โห
เคบุรี ฉันเกลียดเธอ
แล้วแบบใส่ชุดกูคุณครูดูเหมือนเป็นคนถึกๆเก๋ๆโคตรเลย
อเมริกันฟุตบอล
สนใจนอนแล้วให้เราเกย์ใส่ไหม
ไม่
อ๋อ
เราสนใจดูนะ
ไม่อะ
อือ
แกเมื่อกี้ออกไปแล้วก็เข้ามาอีก
อ้อ
ทำไมจ๊ะ
โอ้ ใจมากที่พาออก
วืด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  อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
อะ มันพาเราเหินอะ
อ๋อหัวเหินเข้าวาร์ปเหรอ
เออ ขอบใจมากที่พา
ก็ว่าอยู่ NPC มันปาพลุทำไมวะ
ค่อยๆค่อยๆย่องเข้าไปนะเดี๋ยวหลุดไปแมปแน่เลยฉันว่า
พามากเอาเฮ้ยเนื้อมันหลุด
ไอ้แล่ไม่ได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ได้ของ เอาเฮ้ย
แล่ไม่ได้
ทำไงเนี่ย
ไม่
เปลี่ยนเลย
แล่ไม่ได้ติดทางออกแบบ ไม
ไอ้ลับ่ตาเวนเอ้ย
เฮ้ยแม่ง ไม่ได้จริงๆ
หมดแล้ว งอนแมง
ว้าย
เฮ้ย เราไปลมกับไดโนเสาร์
สี่
กูผิดอะไร
ไป
ทำเหี้ยเลย
แล้วไปลงกับคุณครู
ไดโนเสาร์ ฉันเข้ามาในแบบนี้แล้วมันมีไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง
เอาเหรอแล้วนึกว่าโซลัสเล็งคุณครู นึกว่าเห็นคุณครูเป็นไดโนเสาร์
ถ้าจะเล็งคุณครูฉันใช้ท่าที่มันบินเลยล่ะ
เลิงระบำชาวเกาะ
ผมก่อนเนี่ย
ไพเราะสนอจับใจ สายน้ำหลั่งไหล
พอแล้ว
สายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคลืนคลืน
กระทบหาทรายดังครึ่ง คือ
น้อยเนี่ยบังอาจทำร้าย Gibpuri ดียังไงเนี่ยฮะใครกัน ทำฉันบินไปเมื่อกี้เนี่ย
ใครเชียอย่าให้รู้
ข้าเอง
เออ อ้า
โอ้
ของฟอดเลยนะแกน่ะ
อืออืออือ
อ้าตูดติดไฟเนี่ยรู้เลยฝีมือใคร
เออ
โอ้
ตัวติดไฟเลยนะ
โอ้โห
นี่แน่
ล้มพร้อมกันเลยด้วย
กระดองแตกสิจ๊ะ
ไปกระสุนหนึ่งนัดปิดชีวิต
โอ้
กำบินแล้ว
ระวังระวังคุณเก็บลง
อ้าว
เอาไปจุด9
เก้า
ไปเก็บน้ำผึ้งแป๊บ
น้ำผึ้งมาทำอะไรหรอ
ไฮโพชั่นไง
อ้า
ไปแล้วไปแล้วไปช่วยแล้วไปช่วยแล้ว หายใจลึกๆว่า
ไปละ โอ้มันเป็นอะไรอยู่นะ
มันกำลังกินส้มตำอยู่ นี่แตกแตกละนี่แน่
ที่
โอ้โอ
อืออืออือ
โอ้โห หลบหมูไปโดนครู
อืออืออือ
นายอยู่ไกลไปนะครูต้องใกล้กว่านี้ก่อน
อือ อ๋อโอเค
อ้าว
อ้าว
ตายเลยเหรอ
กำ นี่บาย
ทับ NPC เต็ม
NPC ตายไหมเนี่ย
แบนแบนแบน ไอ้หมูเวเลย
<laughs>
ตายซะแกไอ้ปุยมนไอ้บุมบ้าไอ้หมูบ้านี่หว่า
บ้าทีมงไม่เกี่ยว
ฮาคูนาปะทาทา
ฮาคุนามาทาตะ
เห็นแล้วรู้สึกตลกอยู่ดีหมูก็ตายโดยไม่รู้ตัว
ฮาคุนามาทา
ปล่อยมันไปมันสุดทาง เรื่องร้ายไม่เคยมี ท่องไว้
จริงอ่ะ
ดีๆ ฮาคูนาถ้ามันมีเรื่องร้ายมันคงโดนซิมบ้ากินไปแล้วแหละ
<laughs>
โซดามัน
เป็นเกย์หรือเปล่าแน่นอน
ทำไงนะ
อาโซลัสเราเป็นเพื่อนกันยังเนี่ย ดูไง
มองโอ้ยไม่ใช่ละ
เรารู้จักกันมาตั้งนานนี่เรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันเหรอเนี่ยโซล่า
ในเกมนี้
เราเล่นกันมาตั้งหลายตาเล่นกันมาตั้งหลายวันเรายังไม่ได้เป็นเพื่อนกันอีกเหรอในเกมนี้ก็ด้วยอะ
พอแล้ว ตอน
โซล่า
เอางี้ละกันคุณกิฟต์ เอางี้ละกัน
ไหนเหรอ
ตอนนี้คุณยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับคุณครู
อ้าวนี่ไง
ฟ้าร้องเลยแม่ง
หยุด หยุดเกมนี้หยุดหยุดก่อน หยุดเกรได้แล้ว
รับ quest แล้ว
กูไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เอาแล้วกดอะไรเป็นเพื่อนกันอ่ะ
กดสี่ไม่ใช่เดี๋ยว
กดลงเตียง
อี
เดี๋ยวสี่เหลี่ยม
มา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 
สี่เหลี่ยม
ใจเย็นใจเย็นงู เราเป็นผู้หญิงคุณไม่ใช่ผู้ชายเขาจะกดไปกดโซล่านู่น
เอ๊ะ
กด spacebar ที่ตัวละครเพื่อน
วิวมันช่าง
เพื่อ
อาจจะ
อ้าวเฮ้ยอ้าวเออ
โซล่าเรากำลังจะบอกว่าวิวมันดีจริงๆเลย
โอ้ยโซลา
โซล่า
ฉันจะคิดถึงได้
โซล่าไม่นะ
เกรด เฟล
มายังอุตส่าห์เหยียบซ้ำด้วยมังกรบ้า
โอ้ตาบานาสบับสบอม นี่มันตัวเมียใช่ปะ
ใช่ใช่ตัวเมีย
ผู้ชาย3 คนลุมรังแกผู้หญิงตัวเดียวนะ แม่งโหดร้ายจริง
มอง
เราก็ยืนเชียร์
อือ
ใจเย็นไม่ทำอะไรกันเลยนะ
แหล่แบบระวัง
ระวังเลยระวัง ตอนขี้หมา
วิวมันดีจริง
อือ อืออ้า
คุณครูโดนเมกาเฟรมใส่ในขณะที่คุณครูใกล้จะยิงเบบี้เฟรมนะ
กูเลือดเลือดเลือด
รู้แล้วรู้แล้ว
ดูเรือจ้า
คุณกีบนั่งเลยแหละ
อ้าวก็นั่งดูไงเหมือนได้ดูหนัง
โอ้โหเอาง่ายเนอะ เอ้ย จุดสาม
ครับผม
เธอทำให้คิดจะสู้ก็ไม่ต้องมาก็ได้
เก ปู
ปูริ
ริ
ถุย
เกปูริปูปูริดีริเกปูริ เกปูริเกปูริเป็น เป็น เกร ขึ้นดีกว่า
โอ้ยโดนมันเหยียบพอดี
เห็นไหมสุดท้ายก็ต้องลงอยู่ดีนะ ดูหน้า เออเต็มตาทะลุจอ
วิวนี้มันดีจริงเลยอะ พยายามเข้ามาหนุ่มๆ
เฮ้ย
อืออืออือ
โอ้พยายามเข้าโอ้ขณะนี้ มันตะบกตบหางแต่ก็ไม่โดนใครเลยเพราะหางโดนโซลัสถุยไปแล้ว
อือ อือ
คุณครูพยายามเอาแท่งดิวโดเสียบตูดมัน แต่ไม่เข้า
อุ้ยยังดีไหมยังดีก๊อกสองไม่โดน หรือคิดว่ามีก๊อกเดียว
มีหลายก๊อกกันเนี่ยแล้วนึกว่ามันเป็นมังกร
อืออือ
เออ
สุดท้าย เฮ้ยระวังระวังระวัง
ตู้เมกาเฟรม ตู้เมกาเฟรมอีก2-3ลูก
เฮ้ย
คุณครูยิง Baby Flame ใส่มันเด้
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
คุณครูยิง Baby Flame 3ลูกโอ้
อือ
ยิงลูกแล้ว
อือ
โอ้ Baby Flame ใหญ่เลย
อือ
โอ้ Baby Flame รัวๆโอ้โห
อ่ะ อือ อ่ะ
หลับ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 เดี๋ยว
อือ
พีจีเมทัลอัพ
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนคุณครูไม่ตายใช้ได้ไหม
เดี๋ยว รอ เดี๋ยวซ่อมอาวุธก่อนแป๊บนึงขอเวลา แป๊บเดียวเดี๋ยว
เดี๋ยวฉันจะฟันหัวส่วนนายอะระเบิดข้างหลังโอเค
โอเคได้
เร็วๆมันหลับได้ไม่นานหรอก
เออ
ตั้งการรอเลยคุณกิฟต์อย่าพึ่ง โอเค
เอาละ
นับ1 2 3
ไม่ทันแล้ว ยิงออกไปแล้ว
ฆ่าฉันไม่โดนอีกคุณกิฟต์คุณกิ
อือ อือ
ฟต์
เอา
ตาย
อืออืออือ
ทำไมตาย
ฉันยังไม่ทันนับเลยนายกดทำไมเนี่ย
มันไม่ทันแล้วไงก็บอกแล้วว่ามันไม่ทัน
ไม่ทันอะไร
พอดีเป็นคนใจร้อน
คนที่รถ
ว้า
คนแม่งโคตรเพลียเลย
แค่แผนหมด
อือ อืออือ ตวัดเนี่ย ยังโดนท่าฉัน ไอเวรรูเยี่ยวเอ้ยไปลงนรกซะ
มันไม่ได้มีคำไหนคล้ายกับชื่อมันเลยสักนิดเดียวไอ้เมื่อกี้นี้
ไปตายซะไอสิงห์ขนองหน้า
เฮ้ยเป๋แล้วหยุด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 
นี่
มันเป๋แล้วมันเป๋แล้วหยุด
โลก
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ NPC จะได้เก็บด้วย
อ่ะ ไอจับเป็นใช่ไหม
เออ
โลกเสน่ห์ใช่ไหม
ยังคุณกิฟ มอแล้วก็ปากาวอัดหน้าแม่ง อ๋อคุณกิฟย่างเนื้อ
เดี๋ยว รอก่อนมันยังไม่หลับ
อ้าว อ่ะ
โอ้ย อีกทีนึง
โอเคหลับแล้วล่ะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยๆย่องมันยังไม่หลับสนิท โอเคหลับแล้ว อ้าวฉันพูดกับใครเนี่ยไม่มีใครตามมาเลย
ว่าไง
งับ
ทำไป ย่องไหมย่องไหม
โซล่าพูดคนเดียวไงโซล่า นายเป็นเกย์ของโคตรเกย์ฮาร์ด
มอง
งับ
ทำไงวางกับดักใส่มันนะ
งับ
ปลายันหลบเลย
จบ
งับ
ลวง
รอบนี้เราใช้โควต้าเต็มพิกัดเลย
โคตาแต่พิกัด
เย
เด็กโคต้า
้ตายอยู่คนเดียวเป็นไง
โคต้านี่คืออะไร
เด็กโคต้า
ได้ตาย 2 ครั้งไง
เออ
คุณโค
อะ
ทำไมไม่นับฮะ
ลืมไงให้เป็นคนหัวร้อนฉันลืมนับเลขโทษที
แม่งตกใจไว้ทุบเสร็จไว้ยังไม่ทันจะได้เก็บอะไรแม่งตื่นขึ้นมาแล้วเราหลบก็หลบไม่ทัน
อืม เกมเรียกอะไรหอบแดกอะ
โหดร้าย
เดี๋ยว คุณครูให้คนตอนนั้นเดี๋ยวก็ได้ของดีหรอก
แย่ อ้าว
ยืนอยู่คนเดียว
ไอ้คนของตอนนั้นเดี๋ยวก็เก็บของดีมาด้วยหรอก
ขี้อะ
ไข่
ไม่เจอดิ
นั่นละ นั่นมันลังเจ้านี่เนี่ย
ไป
โอ้
อ้อ
โอ้ไหลมาหมดเลย
ไป
นี่นะ
ทำอะไรอะเดี๋ยวละ
นี่
ฟันหัวนาย
รุ่นทิวลึงอะ เออ
ถ้าจบสวยมากยืนอยู่ท่ามกลาง สายฝนที่โปรยปลายและมีหิ่งห้อยบินอยู่2 ตัว
เออ ถ้าเราจบสวยมากเลยยืนอยู่ข้างๆศพมัน โดยที่โซละเป็นคนทำใช่ไหมรู้สึก
เอ๊ะ เป็นกูทำไร
นอนเลยนอนนอน
รับแฟด
เรามาผัดกันไงเกลนี้
เออดูดิเกงในสีดำเห็นไหม
เอาอาจารย์
ชัดเจนเลย
นี่ อยู่ไหนกันเนี่ย
นี่อยู่แบ
ย่างเนื้ออยู่ข้างล่าง
บสี่ หนุ่มๆทำอะไรกันผสมพันธุ์เหรอ
ยืนบั๊มกันมั้ง
อ๋อ
ยืนบั๊มกันยืนผสมพันธุ์
ใจเย็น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  อีหนู
อือ โอ้ยเวนโดนเต็ม
นี่แน่
หลบหลบหลบ
โอเคย่างเนื้อหมดแล้ว
อือ อือ ล้มแล้วล้มแล้วจัดการมัน เก็บหลบคุณเก็บหลบคุณเก็บหลบ หลบ ซัดเข้าไปที่หน้า
มันไม่บอกมันจะตายเราจะได้ไม่ต้องกินยาฮะเปลืองรู้ไหม แย่จริงเลย
ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่มาขอ โล่ก่อน
น่าเกลียดมาก
ไม่รู้มาจากไหนครับขอโดวะ แกทำเหมือนตอนฉันขโมยไข่เลยความรู้สึกเดียวกัน ไม่รู้มาจากไหนพวกมึงตีกันไปก่อนไหวเปล่าไหวเปล่าไปเอาไข่แล้ว
มองยา
อือ
ไหนโซล่าลองกันแบบเมื่อกี้นี้ดูดิจะปิวเปล่า
โอ้โห
เอา เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะจังหวะ อ้าววืดวืดแล้ววืดแล้ววืด
คุณครูลองใช้ไม้ตายดิ เออเป็นไงล่ะเขาเรียกว่าเกาะมหาการ
เกาะมหาการเฮ้ยแม่งเซ็งเลยเดินวืด
อ่ะ
เรากำลังยืนชูมือมีคุณครูยิงตุ้มไม่เห็นบอสเลยเห็นแต่ระเบิดคุณครู
เป็นกล้าม
อืม
เรา ตูไม่รู้ตูมาจากไหนแต่ตูโดก่อน
นึกภาพมโนว่าเป็นคุโดชินอิจิ